พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าวันหยุดยาวแบบนี้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการเราก็พาไปเที่ยวกันหลายที่อยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ใครที่ชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพาลงไปดูที่ชายแดนใต้ที่อ่าวปัตตานี หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะคะกับสะพานไม้บานา ไปล่องเรือชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเขาก็ได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรม เพื่อที่จะส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวรอบอ่าวปัตตานีด้วยค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้นะคะหรือว่าศอออบตได้หารือร่วมกับสมาคมชุมชนศรัทธากำปงตักวา และองค์กรสนับสนุนสันติทั่วโลกนะคะหรือว่า เอช ดับเบิลยู พี แอล ค่ะ ที่พูดถึงแนวทางการดำเนินโครงการที่มีชื่อว่า Eco Restore แลกเปลี่ยนข้อมูลในการเปิดพื้นที่กลาง เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะเป้าหมายเนี่ยก็คือที่สำคัญประชาสัมพันธ์ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สร้างเครือข่ายการทำงานระหว่างภาคประชาสังคมในพื้นที่ คืออยากจะทำให้เป็นระบบและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง รวมทั้งยังส่งเสริมการทำงานจิตอาสาที่เป็นประโยชน์กับพื้นที่ โดยดำเนินการรอบอ่าวปัตตานี ซึ่งเป็นอ่าวในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มีชื่อเสียงของปัตตานีด้วยนะคะ มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งสะพานไม้บานา ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในรูปภาพนี้นะคะ ก็จะมีบริการล่องเรือชมความสวยงามของป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอาหารสำคัญของชาวบ้านในพื้นที่ด้วย เพราะฉะนั้นหลายพื้นที่นะตอนนี้ต้องบอกว่ากระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนกันอย่างเข้มแข็งเลยตอนนี้
ค่ะ อืม